เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้ากับ Surgeon Simulator 2013 นะ ก็พวกผมเนโกชิอีกแล้วกับหมอนิเกลเบอร์เก้เบอร์เกอร์ <laughs> ไม่รู้เบอร์เก้หรือเบอร์เกอร์นะ แต่ว่าก็ผมที่ผมมาเล่นอีกครั้งเอ้ยทุกทีอะ กด เดี๋ยวนี้เริ่มเซียนครับใช้นิ้วกดได้นะ แล้วก็ วันนี้เอ้าทำไมอาชีเมนเราลดอ่ะ ให้ตายเถอะก็ประมาณว่าวันนี้มันมี DLC ใหม่ครับ ไม่ใช่ DLC หรอก มันเป็น patch ที่ทางเกม Surgeon Simulator What the โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ โอเค ผมฟังไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามันเป็นแบบเปิด receiver นะ ก็ นะสำหรับใน Surgeon Simulator นี้นะครับ ก็ รู้สึกจะเพ้อไปเลย ก็นะ วันนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะมีอัปเดตใหม่นะ ว่าอัปเดตอยู่ไหนนะ ขอดูก่อนนะ อ้าวอยู่ไหนวะ แล้วก็มีตรงนี้มีอ๋อก็ต่างไออวกาศเราก็ได้นี่ไง นี่ไง ได้มาแล้ว อ๋อ นี่ไง มันเป็นวิดีโอนะครับ นี่ผมก็เข้ามา ซ้อมมาแล้วแหละ เพราะว่าแม่งต้องซ้อมแน่นอน เล่นอะไรอย่างนี้ ใส่เข้าไป ใส่ดีวะ ก็นะครับ ก็มันจะเป็นมันเขียนว่าทีม Fortress 2 นะ ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดก็คงจะเป็นเรื่องราวของ medic ใน Team Fortress นะ เพราะว่า เรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไง แต่นะใช่จริงด้วย เป็น medic เอง ก็สำหรับใครที่ไม่เคยดู trailer ครับเดี๋ยวผมจะใส่ trailer
Prepare for your examination.
โอ้ โว้สวัสดี Heavy Man เป็นว่าถ้าเกิดใครไม่เคยดู trailer ผมจะใส่ไว้ใน describe แล้วกันครับ เพราะว่าอุ้ย ขอรูปหน่อยได้ไหม จุ๊บจุ๊บ ยำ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  <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาพบกับ Heavy Man คุงนะฮะ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะชั้นบนมันจะมีหัว spy นะ แต่ผมว่าผมเปิดไม่ได้ โอเค ที่ผม
Anyway,
จะพยายามจะเอาหัวใจออกมานี่ก็เพราะว่าผมเคยดูไง
that's how I lost my medical license.
แล้วมันบอกว่ามันต้องเอาหัวใจมาใส่ Uber Charge แล้วก็ใส่เข้าไปในแทนที่นะ มันน่าจะเป็นการ transplant อีกแบบหนึ่ง transplant นี่คือการผ่าตัดเปลี่ยนถ่าย ออกมาแล้ว ลงไปกระจก ผ่า สเปซิเขาเรียกว่า สเปซิดิส เสียบเข้าไป เงียบ เงียบ เสียบได้แล้วครับ เราก็จะเอามาเร่งอนุภาค ที่ตรงนี้ โอ้มีคันโยกด้วยคันโยกขอเล่นหน่อยเถอะนะ ถ้าเอาขึ้นจะเป็นเอาลงนะฮะ แล้วก็ถ้าเอาลงจะเป็นเอาขึ้น ทางขวาจะเป็นทางขวา โอ้โหเอา กำ ทำไมหัวใจระเบิดวะ แล้วกูจะทำยังไงเนี่ย เป็นว่าตาม trailer นะครับคือ โอ้ ผมพอจะเดาออกแล้วต้องทำอะไรบ้างนะ ก็ หวัดดีนกเปียหวัดดีเปียเปียเปีย เปีย เปีย ช่างเถอะ ไม่ว่า พี่แมนรู้สึกว่านายกำลังจะตายนะ อาปากหน่อยสินายอ๋อโอเค ก็ เท่าที่ผมเคยดู trailer นี้มานะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนถ่ายหัวใจของคุณเฮฟวี่แมนคนนี้ ด้วยหัวใจที่อยู่ในนี้ครับ นะก็นี้ก็
Now,
ตั้งใจเล่นแล้วกันนะสวัสดีสวัสดี โอ้ทำไมมัน เล็กจังเลยนะ
let's go practice medicine.
โอเคครับ เราก็จะตั้งใจเล่นขึ้นแต่ว่าเมื่อกี้เราพยายามจะเอาหัวใจทำหัวใจไว้ก่อนนะ ก็ปรากฏว่าแตกครับก็ ใจระเบิดเลย ก็เลยก็ต้องมาเอาเป็นตามขั้นตอนตาม ขั้นตอนของหมอฮะ เราก็จะ เคลียร์ซี่โครงออกไป เอา สูงไปเหรอ รู้สึกจะลุ้นนะลุ้น เกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผม แตก ถ้าเกิด part นี้มัน ไม่สนุกก็ยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าผมตั้งใจอย่างมากนะ 3,000 หรอ มีเลือดไหล6โอเค มีเวลาอยู่50ประมาณ500วินาทีครับ500วินาทีนี่กี่นาทีวะ เวลานี้มีเวลามาคำนวณอยู่เนี่ยโอเค รีบทำให้เสร็จก็จบแล้วครับ โอเค รีบทำใช่ไหม จัดไป มาแล้วได้ปอดมาแล้วครับ แล้วก็ อีกข้างนึง ข้างนึง เลือดนี่ไหลเร็วมากอะ6ผมไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะ ผมพยายามจะทำอะไร เอ้ย เฮ้ย คิดไม่ถูกแล้ว คิดไม่ออก คิดไม่ออก อีก500วิ500วินี่กี่นาทีครับ
I'm going to saw through your bones!
ที่ผมเริ่มใหม่บ่อยๆนี่คือผมต้องการให้มันสำเร็จนะฮะ ไม่ใช่ผมอยากให้มันตายนะ ขอให้เข้าใจด้วย เพราะว่าผมตั้งแต่ผมเล่นมาใน แพทนี้นะ ผมยังหายาชาไม่เจอเลย ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องเริ่มใหม่เพราะเมื่อกี้มัน อัตราการเสียเลือดมันสูงเกินไปครับ เกินกว่าที่ผมจะ รับชอบได้ แตกก็ทีเหอะครับ แตกแล้ว แล้วก็ อ่า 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 ว้าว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  มันจะสติแตก ซี่โครง ซี่โครงซี่โครงซี่โครง ซี่โครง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  โอ้ยเลือดไหลเจ็บเอาใจ อ๋อ อ๋อตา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 คนไข้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตอนนี้หมอกำลังจะช่วยแล้วล่ะอ้าวหัวใจนายหลุดออกมาแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาเปลี่ยนหัวใจ หยิบออกมา ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จแล้วเฮฟวี่แมนฉันทำสำเร็จแล้วนายต้องรอดนั้นเฮฟวี่แมนเฮฟวี่แมนอันนี้เครื่องนี้ทำอะไรได้ไม่ได้ หัวใจทำมาให้แล้วทำมาให้แล้วลงไปเย่เอ้าทำไมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใช่ไหม Uber Charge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  ฉันเสียบ Uber Charge ให้นายแล้ว โอเค Uber Charge ฉันเสียบแล้วไงต่อไปอะไรต่ออย่างนี้สินะอย่างนี้สินะอ้าวไม่ทัน เอ้ย เดี๋ยวขอทำใจแป๊บ
Anyway, that's how I lost my medical license.
สวัสดีครับพบกับผมเนโกชิครับกับ Surgeon Simulator 2013 นะกันนี้จะมาผ่าตัด ใน patch ที่เพิ่มขึ้นมาของ Surgeon Simulator 2013 นะครับก็ มีการผ่าตัดของท่านคุณหมอหรือว่าหน่วย medic ในทีม Fortress 2นั่นเองครับ แล้วผมจะทำให้ Heavy Man คนนี้เขามีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งและพร้อมจะไปสู่สนามรบ ตึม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 สวัสดีครับพบกับผม เนโกชิอีกแล้วกับการกับ
That's how I lost my medical license.
Surgeon Simulator 2013 นะฮะก็ จะมาผ่าตัดคนไข้ที่ชื่อว่า Heavy Man นะจากทีม Fortress 2 นั่นเอง อันแรกผมต้องกระทุ้งนะกระทุ้งเป้าแล้วโอ้ยไม่ใช่โอ้ย โอ้ทำไมฉันจับแล้วทำไมของนายมันใหญ่จังเลยเนี่ยโอ้ไม่ใช่ละ
Now?
สวัสดีครับแล้วก็พบกับผมกันเนโกชิอีกครั้งกับ Surgeon Simulator 2013 โอ้โหพูดบ่อยเกินไปจนจะรวยแล้วเนี่ย
Let's go practice medicine.
เป็นว่าเราต้องค่อยๆทำครับ ผมจะทำให้ซี่โครงคุณออกมาก่อนอันดับแรกนะเท่าที่ผมสังเกตก็คือถ้าเกิดเราเคาะตรงกลางออกได้นะ มันจะเป็นการง่ายมากในการที่จะให้ ตรงอื่นออก เอาลงนิดนึง ลงนิดนึง ไอ สวัสดีครับ พบกับผมเนโกชิ
I'm going to saw through your bones!
นะแล้วก็ เนโกชิกับ <coughs> การผ่าตัดของ Surgeon Simulator 2013 นะครับ ก็ที่ทำเสียงนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าเป็นการคลายเครียดส่วนหนึ่งนะ เพราะผมเล่นมากี่รอบวะเนี่ย โอ้เสียงไปแล้ว ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับ เริ่มจะได้ละ เริ่มจะดูดี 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 โอ้ย ช่างดูดีและหล่อมาก เรียบร้อย ฉันเชื่อว่าฉันช่วยนายได้นะ ตอนนี้ฉันก็เอาซี่โครงนายออกมาหมดแล้ว เรามีเวลาอีก 3,000 วินาที ฉันจะช่วยนายให้ได้นะเฮฟวี่แมน ปอดนี้น่ะ ฉันออกมาได้แน่นอน ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ปอด โอเค เฮฟวี่แมน นายต้องไม่ตายนะ ฉันจะช่วยนายเอง อ่ะ ออกมา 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 เอาฮึด ฮึด ฮึด นายต้องเบ่ง นายต้อง ไม่ใช่ละ นายต้องเบ่ง นายต้อง ทนอีกนิดนึงนะ เฮฟวี่แมน ฉันว่าฉันต้องทำสำเร็จ อ่ะ ตอนนี้หัวใจเราเปิดเอาปอดมาแล้วครับ เราก็จะทำการ ใช้มีดผ่าตัดของเรานะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ามีดผ่าตัดหรือเปล่านะ แต่ สำหรับผมแล้วอะไรก็ได้ฮะ โอ้อย่านะ ฉันแค่ไม่อยากให้เลือดนายไหลมากเท่านั้นเอง ครั้งแรกอาจจะเจ็บหน่อยนะ ฉันรู้นายไม่ชินนะเฮฟวี่ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ทิ้ง โอเค หัวใจดวงนี้นะ ฉันขอแล้วกันนะ หัวใจออกมานี่ หัวใจ ฉันจะทำเสร็จแล้วแท้ๆฉันจะทำเสร็จแล้วแท้ๆออกมานี่ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ โน ในที่สุดครับ ในที่สุดแล้ว เราก็ทำได้ ผมก็เอาสามารถเอาหัวใจบาบูนครับ ใส่เข้าไปในตัวมัน แล้วก็เอาใส่ Uber Charge เข้าไปด้วย นี้เลือดเราอยู่ที่ 2,000 กว่าฟ้า สวัสดีเฮฟวี่แมน อ่ะ ฉันรู้ว่านายอยากได้ทรงผมใหม่นะ อ่ะ ทรงผม ผมก็จะหยิบหัวใจ Uber ออกมา มาชาร์จก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
Dankeschön.
yeah
Da-da. Dankeschön.
Dankeschön แปลว่าขอบคุณมั้งผม ไม่รู้ภาษาเยอรมันหรอกนะ ภาษาดอยช์ โอเคครับ เราก็จะใส่หัวใจเข้าไปในนี้แล้ว เรียบร้อย เอ้ย เลือดเหลือ1,900เดี๋ยว ต้องรีบละ ขึ้นอีก ลง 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 เฮ้ย ได้แล้ว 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 ยัง เดี๋ยวได้แล้ว ได้หรือยัง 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 ขึ้น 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 ลง ลง ขึ้น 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 ลง ขึ้น อ้า ขึ้น ลงลงลงซ้ายซ้ายขวาขวาขวาเร็วเลือดเลือดไปแล้ว ได้แล้วได้แล้วนิดเดียว400 400 400 400 400 400 400
Ha ha!
อ้า
What a bloodbath!
เอ้ย เย้ วู้ ไอ้ โอ้ ตายเลย เสียสักทีฮะเสียสักทีก็จบไปแล้วกับการผ่าตัด ขั้นสุดยอดที่โคตรจะตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นตัวโก่งตูดโก่งอะไรที ไม่ใช่ละก็ Surgeon Simulator ก็ต้อง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงครับไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยทีเดียว เอ้ยผมโทรเบอร์นี้ได้ใช่ไหม โอเคต้องขอบคุณ ทุกคนมากที่ติดตามการผ่าตัดอันแสนยาวนานของผมนะผมก็คงมี ก็อาจจะน่าเบื่อน่ารำคาญอะไรก็ต้องขอโทษด้วย ผมก็จะพยายามนะแต่ว่าสำหรับ Surgeon Simulator กับการผ่าตัดของ medic ท่านผู้นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย โอ้ขอกินน้ำได้ไหมเนี่ย โอเค